สวัสดีครับ อยู่กับสวนสานิตบอนสีนะครับ วันนี้มีลูกไม้จัดเซตมาขายนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นพวกแม่พันธุ์นะครับผมนี่ เดี๋ยวพาไปดูลูกไม้จัดเซตกันนะครับผม นี่นะครับ เซตที่หนึ่งนะครับผมนี่มีสุโขทัย2สวยๆแบบนี้เลยนี่ สีสวยแล้วนะครับ สุโขทัย2แล้วก็ขวัญดาวนี่ครับ ขวัญดาวนะครับ แล้วก็นี่นะครับ สุวรรณภูมินี่ใบเงาเลยนะครับ ผมสุวรรณภูมินี่นะครับ เซตที่หนึ่งครับ อันนี้นะครับ เทพสายลุงนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ ผมเทพสายลุงตัวนี้จะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ใบหนามากเลยครับ แล้วก็จะมีขาวสมิงนี่ครับ ผมขาวสมิง แล้วก็จะมีปีกนางฟ้านี่ครับ ผมสวยๆแบบนี้เลยปีกนางฟ้านี่เซตที่สองนะครับ ผมนี่ ต่อไปเซตที่สามเลยนะครับ อันนี้นะครับเซตที่สามนี่ อันนี้ไทยนิยมโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ สีชมพูชมพูอย่างนี้ แล้วก็มีเท้าฮิรันติดป้ายด้วยนะครับ ผมนี่เท้าฮิรันติดป้ายอยู่หน่อยนะครับ แล้วก็จะมีหนุมานจอถนนเซตที่สามนะครับ ผมนี่ครับ220ทุกเซตนะครับปลายทาง240ครับ เซตที่สี่นะครับ ผมนี่ครับเท้าจันทชนนี่ อันนี้ติดป้ายหน่อยๆนะครับ นี่ แล้วก็มีหงเหินนี่ครับ สวยมากเลยครับ หงเหิน แล้วก็จะมี รัตนสินนะครับ ผมนี่ครับ อันนี้ติดป้ายนิดนึงนะครับตัวนี้รัตนสินติดป้ายนิดนึงนะครับสวยๆแบบนี้เลย โอเคนะครับ ต่อไปเซตที่ห้ากันเลยครับ นี่นะครับ เซตที่สี่นะครับ ผมนี่ รัตนสินต้นใหญ่มากเลยครับ ผมต่อไปเซตที่ห้านะครับ จะมีสุดปรารถนาต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวรวบให้ดูนะครับ นี่สวยแล้วนะครับ สุดปรารถนา มงกุฎเพชรนี่นะครับ ผมนี่มงกุฎเพชรสวยมากครับ มงกุฎเพชรนี่สวยชมพู แล้วก็ไทยเช้าจันทชนนี่ครับ ผม เซตละ220 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทาง240 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ มีอยู่5เซตนะครับ มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมนี่ครับ ติดต่อเบอร์โทร 0642824363 ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ